สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันก่อนวันเกิดผม 3 วันนะครับ วันนี้คือวันที่ 26 นะครับผมเกิด 29 กันยานะครับ ก็เลยจะพาเดียและส้มและเจมมาทานอาหารที่ซูชิฮานะ
มาฉลองวันเกิด
ใช่
ซึ่งร้านเนี้ยนะคะ ก็เป็นร้านโปรดของเดียมาก
จริงปะ
จริง
เดียชอบร้านนี้มากขนาดที่แบบนี่คือวันเกิดผมแต่ผมไม่ได้เลือกนะเดียเลือก
ใช่ ใครเลือก เหรอ
เดียเลือกให้ครับเป็นคนที่รักผมมากฮะ
เหรอเดียเลือกเหรออ๋อเลือกก็ได้
รักมากเลยนะเลือกละนี่ร้านโปรดอยู่ใช่ไหม
เลือกก็ได้ เลือกก็ได้ ใช่ อันเนี้ยเป็นร้านโปรด
หนึ่งในร้านโปรด
เพราะร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็ไม่แพง แล้วก็เดียชอบตรงที่มันไม่ไกลจากบ้านเดียด้วย ก็เลยได้มาทาน มันใกล้ๆบ้านเดีย
รู้ป่ะว่าไอชอบอะไรที่สุดของที่เนี่ยที่จอดรถ เจมแพนให้เขาดูหน่อยที่จอดรถ
เออจริง ที่จอดรถง่ายมาก ใหญ่มากใหญ่
นึกว่าไบเทคบางนา นะโปรโมทให้ไบเทคซะด้วย อ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเถอะเพราะตอนนี้มอไซค์แม่งแบบบึ้นบันบึ้นบันอย่างเดียวเลย ไป มอเตอร์ไซค์ท่าน บึ้นบันบึ้นบันอย่างเดียวเลยนะฮะ
นะคะ
Push เชิญครับผู้หญิงก่อน
เอาเหรอพุชไม่ใช่แปลว่าดึงเหรออ๋อ
ไม่ใช่ไปอยู่เรียนอังกฤษมาปริญญาโทด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น่ากิน
สวัสดีครับ วันนี้มีเต้นรำโชว์ด้วยครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้ต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
สุดยอดวันนี้สุดยอดอลังการตื่นเต้นมาก
สุดยอดไหม อยากกินอะไรสุดนี่คือแบบเราได้ครบเลยนะคือแบบเราสั่งทั้ง
อืม ทุกชนิด
อันนี้คือบันไดนะครับบันไดนี่คือแบบของ signature ของร้านนี้นะครับ
เออเดียวชอบบันไดมาก
ชอบไหม
ชอบ
บันไดกันดั้ม
อะไรอะ อะไรคือบันไดกำดั้ม
มันคือบริษัทที่ทำกันดั้ม
เหรอ
รู้จักกันดั้มป่ะที่เด็กผู้ชายชอบ
รู้จักแต่ฮุนได
จริงๆนั่นบริษัทรถละไม่เกี่ยวเลยนั่นเกาหลีด้วยไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ่า อืม
จริงๆเป็นมุกเจมนะครับไม่ใช่มุกผมนะครับอันนี้คือของโปรเดียมเป็นบันไดนะครับเป็น signature ของร้านนี้เขาก็จะวางเป็นบันไดแบบนี้สวยงามมากนะครับวันนี้คิดว่าจะกินได้เยอะไหม
อืม ก็อดข้าวมาเลยเพื่อมื้อนี้อ่ะ
อ่ะมาเราจะทานอะไรก่อนดีนะครับ อันนี้คือผมเรียกว่าพัดนะครับเพราะว่าจานเขาเหมือนพัดนะครับอันนี้เรามีโอโทโร่นะครับ แล้วก็มีมากุโระด้วยแล้วก็มีเป็นซูชิมากุโระนะครับ
มา ชนหน่อยไหม
จริงๆอ่ะ ผมขออนุญาตนะจริงๆแบบบางคนชอบบอกเนี่ยต้องกินแบบนี้นะซูชิอะไรเงี้ยแต่ผมคนไทยอ่ะ ผมรู้คือจริงๆต้องเอาวาซาบิแปะตรงนี้แล้วค่อยไปจิ้มซอสแต่ผมไม่ชอบอ่ะผมชอบกินแบบไทยสไตล์
ก็คือเอาวาซาบิลงไปเลยในซอส
แบบบ้านๆ ที่ผมจะบอกคือโอโทโร่เนี่ยแพงมากมันจะมีชูโทโร่มีอะไรพวกนี้ด้วยนะที่แบบจะถูกลงมาหน่อย แต่โอโทโร่แพง แต่ที่ดีคือร้านซูชิฮานะโอโทโร่ราคาไม่แพงมากนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีแบบระบบ member ถ้าคุณสมัคร member รู้สึกมันไม่แพงมากใช้ได้2ปีแล้วก็คุณมาทานเนี่ยเขาจะมีราคา member ซึ่งมันลดไปเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากเยอะมากถ้าเกิดเราสั่งเยอะๆประมาณเนี้ยลดได้เป็นพันเลยใช่
ลด ได้เป็นพันเลยแล้วก็อีกอย่างคือถ้าเป็นวันเกิดซึ่งเป็นเดือนเกิดผมอ่ะเกิดเดือนกันยา
ใช่
ผมเพิ่งมาอาทิตย์แล้วไม่ใช่วันเกิดผมได้ลด 20% เพิ่มขึ้นมาอีกแต่ถ้าสมมุติเนี่ยแหละวันนี้วันที่26ผมเกิด29หน้า3หลัง3เนี่ยเราจะได้ลด 50% โคตรคุ้มนะครับ
เออ 50%อ่ะ
ผมเลยมาไง
คิดดูแบบสมมติสั่ง4,000อ่ะจ่ายแค่2,000เอง
ใช่นะครับนับเลขถูกนะอันนี้ก็เราก็มีเนื้อด้วยนะครับมีแซลมอนสไลด์บางมากุโระสไลด์บางแล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ว่าอะไรอ่ะปลาหมึกนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดซาชิมินะ
อืม อืม
แต่ที่ผมชอบคืออันนี้ครับผมเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วนะครับสังเกตจากเสื้อผมได้นะครับอันนี้
อืม
เป็นวุ้นแก้เลี่ยนนะครับเผื่อบางทีเราทานปลาไปเป็นล้าง
แก้เลี่ยน
palate เราเหมือนคล้ายๆกับเราซื้อน้ำหอมมาฉีดน้ำหอมแล้วต้องมาดมกาแฟ
อืม
ใช่ไหม
เดียชอบอันนี้เดียชอบมากคือแซลมอนเอ็นกาวะที่เนี้ยเขาจะเด่น เด่นเรื่องฟิวชั่นด้วยนะ
ใช่ฟิวชั่นเขาจะผสมแบบมันจะไม่ใช่ญี่ปุ่นดั้งเดิม 100% อย่างเดียวเขาจะมีด้วยนะญี่ปุ่นดั้งเดิมแต่ว่าเขาจะมีเอาไปทำเมนูใหม่ด้วยเป็นร้านแรกเลยมั้งที่ทำฟิวชั่นญี่ปุ่นแบบนี้นะเป็นร้านแรกๆอ่ะ ผมชอบเพราะว่าเมนูเขามันมีอะไร หลายๆอย่างที่แปลกอย่างเช่นเป็นซูชิและซาชิมิที่มีซอสมะม่วง
อืม
นะ
อ่า
เขาจะทำแล้วก็ทุกปีทุก2ปีเขาจะเปลี่ยนเมนูฟิวชั่นของเขาซึ่งมันสุดยอดอะมันมีหลายๆอย่างกินมากินร้านนี้ไม่ค่อยเบื่อนะครับ หอมมาก ดูอร่อยมาก อยู่ดูด
มันติดอ่ะ
มันไม่ใช่หลอดมันไม่ใช่หลอด
มันติดมันติด
ผมชอบมากเพราะว่าวันนี้ผมได้เลือกหลายๆอย่างมันเหมือนแบบเล่นสนุกอะแต่ผมชอบโอโทโร่มากเดี๋ยวผมกินโอโทโร่อันนี้บ้างนะครับที่มันเป็นซาชิมิโอ้โหเด็ดมากดูดิ
อืม
คืออันนี้มันเป็นแบบท้องปลา bluefin tuna มันก็จะเป็นแบบมีมันเยอะนะครับแต่มันของปลาเนี่ยดีมากเพราะมันเป็นไขมันโอเมก้า3แล้วก็
ดูดีมากอ่ะ ชิมด้วย
DHA นะครับสุดยอดมาก กินไปนี่คือสมองฉลาด
แบบฉ่ำมาก
ลดความอ้วนได้ดีนะฮะนะครับ ลองกินเนื้อไหม อันนี้เนื้อปะ มันต้องกินอย่างนี้ ชอบมาก
คือทุกคลิปต้องมีเนื้อ เนาะ ไข่แดงด้วยไข่แดงด้วย
เนื้อเขาปรุงดีมากนะครับมันก็จะมีรสชาติแบบพริกไทยดำหน่อยนะครับแล้วก็ ที่ผมชอบคือในข้าวอ่ะเขาจะมีเหมือนแบบ เนี่ยเหมือนขิงดองอ่ะอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
มาลองเซตนี้ไหม
อยู่ลองอะไร
เซตนี้อลังการมากเขาเรียกอะไรนะโฮตาเตะ
โฮตาเตะ คือพอเราสั่งมาเยอะๆเนี่ยมันเลือกทานไม่ถูกอ่ะ เราอยู่ญี่ปุ่นไหมเนี่ยหรืออยู่บางนา รู้เท่าไหร่ละ
29
จริงเหรอไม่น่าเชื่อ
ทำไมอ่ะ
คบมั้งนานนึกว่า23
อืม
ปัญญาประมาณ30ถูกแล้ว นะครับแต่ว่าอายุอ่ะ23หน้าตาดีมากส้มนี่ก็ดูเหมือนประมาณสัก26 27เจมนี่ดูประมาณ18
อายุใช่ไหม
18รอบ ตอนนี้โปรดคืออะไรของโปรด
คือไม่รู้นะปกติถ้าเกิดไม่รู้ว่าเดียหรือเป็นผู้หญิงทุกคนที่รู้สึกนะว่าเดียจะชอบบันไดเพราะว่าหนึ่งคือมันแบบดูดีแล้วมันแบบถ่ายรูปสวยอะลง IG ก็สวยสวยไหม
จริงเหรอ ชอบถ่ายรูปบันไดฮะ
ใช่
สำหรับไออ่ะไอชอบผมชอบนะครับโอโทโร่อันเนี้ยที่เป็นซาชิมิอร่อยมากอร่อยมากจริงๆอันนั้นคือแบบอย่างอันเนยละลายในปากจริงๆนะครับรสชาติดีมากแล้วก็อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะว่าถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยแล้วบอกว่ามาจากช่อง
อืม
MyQuest นะนี่บอกเลยเราไปคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ได้ member ฟรีคือไม่ต้องเสีย300ค่า member เลยนะครับคุณได้ member ฟรีเลย member เนี่ยมันไม่ได้เหมือน member ทั่วไปนะมันได้ลดแบบทันทีเลยที่คุณดูเขาจะมีราคาปกติแบบสมมติ200อีกราคา member แบบ130มีอะไรอีกนะอ๋อได้ลด 10% เลยด้วยนะครับดีมากก็มาบอกว่าผมดู MyQuest ครับช่องพี่สเตฟานที่นี่เขาให้ member คุณได้ลดทันทีเลย ปลาหมึกอยู่ชอบปะ
ชอบเมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อยดึบดับมากไม่เละ
อร่อยไหม ปกติผมไม่ค่อยกินปลาหมึกญี่ปุ่นนะ
อืม ดึบดับสับอะไรอะดึบดับ
กินได้โง่มากเมื่อกี้
มันดุบๆอ่ะมันดุบๆเหมือน
มันเหมือนเนื้อมะพร้าวเผาจริงๆนะถ้าท่านผู้ชมมาแล้วสั่งปลาหมึกอันเนี้ยบอกผมด้วยนะว่ามันเหมือนผมว่าหรือผมบ้าไปคนเดียวนะครับว่ามันเหมือนมะพร้าวเผาจริงๆนะ
ตอนนี้
โอ้อันนี้ของโปรดอยู่เลยอะ
แซลมอนของโปรดสุด
อ่ะ เดียเนี่ยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นทีไรนะเดียจะต้องสั่งแซลมอนสไลด์บางไม่ว่าจะไปชิลจะไปกินอาหาร
ต้องแซลมอน หรือไม่ก็แซลมอนซาซิมิ แล้ว
แต่
ซูชิก็สั่งแซลมอนอีก
อันนี้ไหม
อันนี้เป็นส่วนท้องถ้าเห็นอย่างนี้จะเป็นส่วนท้องใช่ไหม
อืมใช่
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ยังมีอีกเซตหนึ่งตรงนี้
อืม ไม่ได้ไม่ได้อยู่อังกฤษเยอะเลยเป็นท้องปลาแซลมอนที่อร่อยจริง
จริงๆก็อิ่มแล้ว
นี่มีไข่แดงนะครับ โอ้ยไข่แดงเยิ้มเลย โอ้โห สุดยอดนี่ แต่ผมอ่ะ ไม่ค่อยชอบกินไข่ปลา ใครชอบกินหัวกุ้งใครชอบกินไข่ปลาเนี่ยมากับผมสบายผมไม่มีแย่งอ่ะ
ได้กิน แต่เพื่อน
ข้าวนี้อร่อยมากเลยต้องลอง
อิ่ม
นิดนึง
ข้าวแบบข้าวซูชิอะแต่แบบ
ข้าวซูชิแต่มีรสชาติมากเหมือนเขาปรุงมาด้วยอ่ะดีมากอันเนี้ยผมว่าคนไทยน่าชอบมากดีมากเลยอ่ะ อือหือ
น่ากินอะ
มาอันนี้เป็นอะไรแบบชาบูอ่ะเดี๋ยวไอ้ตักให้
มานั่งช็อต
อุ้ยน่ากินเลยเบบ
วันนี้คงจะได้น้ำซุปกิน
ตักตั้งนาน อุ้ยหอมมากอ่ะ ลองดู อร่อยไหม
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
ขออีกทีหนึ่งอ่ะ
อร่อย
ดีนะที่ทาน เพราะอันเนี้ยกระโดดขึ้นมาที่หนึ่งเลยของโปรดเลย อร่อยมาก อันนี้คือให้10 เต็ม 10อ่ะ ซุปอร่อยมากใช่ป่ะ เนี่ยบอกนะ วันเนี้ย คนเกิดเยอะมากนะครับ
ใช่เกือบทุกโต๊ะเลยป่ะที่มาส่วนใหญ่จะ birthday กับทุกโต๊ะเลย
ใช่ประมาณ 3-4 โต๊ะ 5 โต๊ะแล้ว
อืม
แต่นะ คือคนเกิดกันยาเยอะเนี่ยเขาบอกคนเกิดกันยาอ๋อเรา
โต๊ะเราโต๊ะเรา
อ๋อขอบคุณมากครับ
Happy birthday to
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ หนักหนัก
จุกๆกันไปวันนี้
ต้องขอบคุณซูชิฮานะนะครับที่โอ้โหอุตส่าห์ทำเค้กให้เราด้วยนะ แล้วก็แบบ
เซอร์ไพรส์วันเกิด
ปลาแซลมอนนะครับ มีกุหลาบปลาดิบด้วยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ได้กินซาชิมิเค้กอ่ะ นี่ถ้าเด็กเห็นเด็กกรี๊ดเลยนะนึกออกว่า
กินอะไรหนูกินไม่เป็น
ไม่นึกว่าเป็นเค้กไงใช่ไหมก็สุดยอดจริงๆนะครับ
อ๋อ
ร้านซูชิฮานะจริงๆ
ใช่
เราทานกันมาประจำอยู่แล้วสมัยก่อนนะชอบมาร้านนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ผมรู้สึกว่าของเขาสดแถมยังมีเมนูที่มันหลากหลายด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือราคามันไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงอย่างที่คิด
สำหรับของที่คุณได้รับนะ คือมันไม่ใช่แบบโอ้โห20 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นราคาที่ดีไม่ได้แบบ overcharge แล้วก็เขายังมีระบบ
อืม
member ที่ผมเพิ่งบอกมันสำคัญจริงๆนะ และเพิ่งมารู้ว่าถ้าเป็นวันเกิดได้ 50%น่ะคือสุดยอดมาก
เออต้องทำอ่ะต้องทำ
ใช่ใช่
และจากช่องเราก็ได้ฟรี
จากช่องเราได้ member ฟรีเลยครับ มาคุณได้ member เลยแถมคุณได้ลดอีก
อืม
10%บวก add on ไปด้วยนะ ดีมากนะครับ ก็ลองมาได้บอกว่ามาจากช่อง MyQuest นะครับ แล้วขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ ที่มาดูคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญผมรู้เลยนะครับว่าเดี๋ยวต้องมีคนอวยพรผมอยู่แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ที่อวยพรนะครับ
Happy Birthday ค่ะ
ใช่ Happy Birthday ใช่อะไรเนี่ยขอบคุณมากใช่ด้วยนะ
ใช่ อ๋อขอบคุณค่ะอุ้ยลูกน่ารักจัง
อ๋อขอบคุณมากครับ
นี่เราได้รูปกลับบ้านด้วยอีกหนึ่งรูป
สองแก้มเหรอ
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามาดู damage กันดีกว่า ว่าเท่าไหร่นะครับ 6,458 บาทจุด65 สตังค์นะครับ เพราะว่าเรามี member เรามีรถเราทุกอย่างเสร็จปั๊บเนี่ย ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าเราทานเยอะมากจริงๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือแค่ 80% เรายังมี 20 ด้วยที่เราแบบทานไม่ไหวจริงๆนะ เราเลือกเมนูที่สวยมาให้คุณดูนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่เคยกินปลาดิบในชีวิตที่วันเดียวพร้อมกันแล้วเยอะกันขนาดนี้มาก่อนอ่ะ ขนาดผมเดียเจมและส้มเนี่ยทาน 4 คนนะยังเหลือกลับบ้านกันเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะ ราคาไม่แพงเลยนะครับ 6,000 จริงๆ ถ้าสมมุติเรามาด้วยกันแล้วแชร์กันนะ สมมติไม่ให้วันเกิดผมเงี้ยแล้วเป็นเพื่อนอ่ะ4คนเนี่ยก็คนละประมาณไม่ถึง 2,000 แต่กินแบบกินโอโทโร่กินปลาดิบอย่างเยอะกินไอ้บันไดกินอะไรเยอะมากนะสุดยอดมากนะครับลองมาดูนะครับและอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง MyQuest นะครับคุณจะได้สิทธิพิเศษนะครับทุกร้านที่เราไปเราจะหาสิทธิพิเศษมาให้คุณนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากไปทานอย่างเดียว แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาทานเหมือนที่ผมได้ทานด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆ ก็ดูได้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ